สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนเนื้อหาเรื่อง วิเคราะห์คำเพิ่มความรู้นะคะนักเรียน จากเรื่องราชาธิราชตอนสมิงพระรามอาสานะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปพร้อมๆกันเลยค่ะ การวิเคราะห์คำเพิ่มความรู้นะคะข้อที่1การสร้างคำซ้อนและคำผสม ข้อที่2ลักษณะนามค่ะ คำซ้อน เป็นคำที่เกิดจากการนำคำมูลที่มีความหมายเหมือนกัน คล้ายคลึงกัน หรือตรงกันข้ามกันตั้งแต่สองคำมารวมกันทำให้เกิดคำใหม่ที่มีความหมายใหม่ หรือมีเค้าของความหมายเดิม คำผสมเป็นคำที่เกิดจากการนำคำที่มีความหมายต่างกันตั้งแต่สองคำมารวมกัน เป็นคำใหม่ที่มีความหมายใหม่ หรือมีเค้าของความหมายเดิม ลักษณะนามเป็นคำที่ใช้บอกลักษณะของสิ่งของต่างๆ เพื่อแสดงรูปร่างลักษณะหรือปริมาณของสิ่งนั้นๆค่ะ สำหรับภาระงานในวันนี้นะคะครูจะให้นักเรียน ทำใบงานที่ครูแจกนะคะ โดยศึกษาข้อมูลจากเนื้อหาในบทเรียนด้วย และก็ครู ให้นักเรียนหาคำที่ปรากฏในเนื้อหาจากเรื่องมาเติมเป็นคำซ้อนนะคะ นักเรียนดูได้ตามใบงานที่ครูแจกนะคะ แล้วก็ทำส่งกลับมาให้ครูตรวจด้วยนะคะ นักเรียนเขียนให้สวยนะคะ หัวต้องกลม ตัวต้องตรงนะคะ อย่าหวัดมานะคะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ